หาด่วนดูดีๆรับซื้อเหรียญ5บาท9เหลี่ยมแบบนี้อันละ 200,000 บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ5บาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9ครับเป็นเหรียญ5บาท9เหลี่ยมที่เพื่อนๆพบเจอกันได้บ่อยๆนะแต่วันนี้นะครับผมมีเหรียญ5บาท9เหลี่ยมของรัชกาลที่9ที่ผมประกาศรับซื้อนะครับฟังดีๆนะในราคาอันละ 200,000 บาทแบงค์1,200 ใบนะเพื่อนๆสำหรับเหรียญ5บาทเหรียญนี้ครับใครที่มีเหรียญ5บาทรัชกาลที่9หรือว่าอยากรู้นะครับรบกวนนะครับกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับท่านใดอยากรู้นะครับว่าเหรียญ5บาทที่ผมประกาศรับซื้อว่ามันมีราคา 200,000 บาทมันต้องดูยังไงรบกวนกด1กด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีพี่โซนะครับวันนี้ก็เป็น EP แรกนะของปีใหม่นะวันนี้ก็รวดเร็วเป็นอย่างมากเลยครับมาครับขอแชร์ก่อนนะใครแชร์ขอให้รวยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอนี้ add ไลน์นะแล้วส่งรูปมาประเมินราคาเนี่ยตามแผนที่เลยตามนี่เลยตามไลน์ ID แล้วรับเงินสดนะเหมือนเพื่อนๆเดินทางมาหาผมเองถึงที่ร้านเลยนะครับใครที่ส่งไลน์มาแล้วผมเปิดอ่านแล้วผมยังไม่ตอบกลับแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคานะครับแต่ถ้าเกิดผมเปิดอ่านแล้วตอบกลับแสดงว่าของของท่านขายได้ครับมาครับมาครับ สวัสดีพี่ราเชนนะฮะสวัสดีพี่สังวานครับสวัสดีพี่มิตรนะฮะ FC จากไต้หวันนะครับพี่สวัสดีพี่สิริภพนะครับ FC จากนิวยอร์กนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีพี่สถาพรสวัสดีพี่อรุณีนะครับสวัสดีทุกท่านกราบงามๆทุกท่านครับสวัสดีทั้ง 2,300 ท่านครับระหว่างรอเพื่อนๆครับมีอะไรไหมเพื่อนๆดูครับนี่มีนี่ ปีใหม่แล้วอย่าลืมนะนี่คือเหรียญ5บาทครับ นี่คือเหรียญ5บาทที่ผมบอกเพื่อนๆครับว่าใครมีนำมาขายผมได้นะ5บาทแลก 4,000 บาทนี่คือเหรียญ5บาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9ครับเพื่อนๆดูนะใครที่มีเหรียญ5บาทดูตามนี้นะครับดูตามแบบที่ผมบอกนี่คือเหรียญ5บาทในสมัยรัชกาลที่9ใครมีเหรียญนี้หยิบขึ้นมาครับแล้วดูตรงปีฮะถ้าเหรียญของท่านเป็นปีตามนี้ครับปีพ.ศ.
2540 ดูดีๆนะครับ เป็นปีพศ 2540 แบบนี้ผมรับซื้อนะครับ ฟังดีๆนะ 1 เหรียญ 4,000 ถึง 10,000 บาทครับ 1 เหรียญ 4,000 ถึง 10,000 บาทครับ รับเฉพาะปี 2546 และปี 40 เท่านั้น นี่คือปี 46 ครับให้เพื่อนๆดู เหรียญด้านซ้ายมือคือเหรียญปี 2546 ครับ ด้านขวามือคือเหรียญปี 2540 รับแค่ 2 ปีนี้เท่านั้นนะครับ capture ครับ 46 350 ถึง 700 40 4,000 ถึง 10,000 ครับ capture ครับ capture ครับ นี่คือเหรียญ5 บาทที่แพงกว่าราคาจริงเป็นร้อยเป็นพันเท่าครับ capture ครับ capture ไว้เลยจ้า ใคร capture แล้ว กด1กดหัวใจรัวๆมาครับ มา ไปครับ ไปวันนี้จะไปเร็วหน่อย นี่คือเหรียญบาทครับ นี่คือเหรียญบาทครับ นี่ช่วงหยุดปีใหม่ได้มีพี่ท่านหนึ่งส่งเหรียญบาทมาขายนี่ส่งเหรียญบาทมาขาย ผมก็เลยเอ๊ะเอามาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูดีกว่าว่าเฮ้ยเหรียญบาทแบบนี้เหรียญ1 บาทรัชกาลที่9แบบนี้นี่เหรียญ1 บาทรัชกาลที่ มันมีราคาฟังดีๆนะครับ มันมีราคา1 บาทรัชกาลที่9แบบนี้ ถ้ามองผิวเผินก็คือซื้อลูกอมได้3 เม็ดแต่เหรียญ1 บาทคู่นี้ครับ ผมรับซื้อมาในราคาคู่ละ500 บาท ฟังดีๆนะครับ คู่ละ500 บาท สวัสดี FC ทั้ง 3,200 ท่านนะครับ ใครอยากรู้ว่าเหรียญ5 บาท ผมรับซื้ออันละ 200,000 บาท สังเกตยังไง รบกวนกด1กดหัวใจรัวๆมาครับ ใครอยากรู้นะครับว่าเหรียญ5 บาท ผมรับซื้ออันละ 200,000 บาท มันต้องดูยังไงกด1กดหัวใจรัวๆมาหน่อยครับ ดูนะฮะนี่คือเหรียญ1 บาทครับเหรียญ1 บาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9ดูนะครับดูที่ตรงปีนะฮะถ้าของทุกท่านเป็นปีตามนี้ครับคือปีพศ 2529 เพื่อนๆดูนะนี่คือปีพศ 2529 เหรียญด้านซ้ายมือแพงกว่าเหรียญด้านขวามือฟังดีๆนะครับเหรียญทางด้านซ้ายมือแพงกว่าเหรียญทางด้านขวามือคืออะไรครับเหรียญทางด้านซ้ายมือเขาเรียกว่าเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9ปี29ช่อฟ้ายาวช่อฟ้ายาวดูตรงไหนครับดูที่หลังคาเพื่อนๆนี่ดูที่หลังคาตรงนี้ครับช่อฟ้าใบละกาจะยาวกว่าเหรียญนี้เหรียญนี้เขาจะเรียกว่าเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9ปี29ช่อฟ้าสั้นครับใครมีเหรียญ1 บาทแล้วเป็นปี29นะสังเกตดูตามแบบที่ผมบอกนะครับแล้วเพื่อนๆอาจจะรับเงินพันเงินหมื่นเงินแสนนะ capture ครับรับเหรียญบาทรับแต่ปี29อย่างเดียวนะปีอื่นไม่รับนะครับ capture ครับ capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆมาครับโอ้ยใครกดหัวใจรัวๆขอให้ทุกท่านโชคดีขอบพระคุณสำหรับไลค์ทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกดวงครับ EP นี้เป็น EP แรกของปีใหม่นะ นี่ครับโหกราบขอบพระคุณ FC ทั้ง 4,000 ท่านนะครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับนี่ฮะ capture ครับลำดับต่อไปครับมีไลค์เพื่อนๆดูครับนี่คือเหรียญทองคำครับ นี่คือเหรียญทองคำครับที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าใครมีเหรียญทองคำนะผมรับซื้อดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนนะครับใครมีเหรียญทองคำพระทองคำนะครับนี่ฮะแบบนี้แล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคานะเผื่อเพื่อนๆอาจจะโชคดีรับเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเลยนะครับมาสวัสดี FC ทั้ง 4,100 ท่านนะครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับนี่คือเหรียญทองคำครับใครมีพระเครื่องนะครับพระบูชาอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนี่เพื่อนๆมีพระเครื่องแบบนี้ครับนี่คือพระเครื่องครับไม่ว่าพระเครื่องเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับผมยินดีรับเช่านะสามารถนำพระเครื่องของท่านมาที่ร้านนะครับนี่คือพระของ80 ปีกรมตำรวจนะครับแบบนี้นะครับรับเช่านะตั้งแต่หลักพันถึงสูงสุดองค์ละ 140,000 บาทนะครับใครมีนะครับพระเครื่องนะครับนี่ตามนี้เลยเพื่อนๆพระเครื่องพระบูชานะครับอยากจะเดินทางมาขายนะนี่เพื่อนๆดูนะครับพวกเครื่องกระเบื้องแบบนี้ก็มีราคานะนี่เครื่องกระเบื้องนะครับเครื่องลายครามนะครับขันทำจากเงินถมด้วยทองนะครับแบบนี้นะฮะนี่งานยุคใหม่งานยุคเก่าลอง add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้ครับแบบนี้มีราคานะต้องบอกทุกท่านนะครับแบบนี้มีราคานะบางใบชิ้นหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับมา เรามาดูนี่กันดีกว่าครับมาครับมาครับนี่ใครอยากรู้ครับท่านใดครับอยากรู้ครับว่าเหรียญ5บาทที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูมันมีราคา 200,000 บาทสังเกตตรงไหนรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ ท่านใดครับอยากรู้ครับว่าเหรียญ5บาทที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูมันมีราคา 200,000 บาทมันสังเกตยังไงรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับมาครับมาครับนี่ฮะ <coughs> กราบขออภัยนะครับ นี่ฝ่ายอีกหนึ่งอย่างครับนี่คือเหรียญต่างประเทศครับนี่คือเหรียญต่างประเทศที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากๆต้องบอกนะครับว่าผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากเหรียญด้านซ้ายมือคือเหรียญในยุคอังกฤษยุคล่าอาณานิคมเหรียญทางด้านขวามือคือเหรียญ ของจีนนายพลหยวนซื้อขายใครมีแบบนี้นะครับขอบไม่บิ่นไม่ช้ำสตาร์ทขั้นต่ำที่ 2,500 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทcapture ครับ capture ครับเก็บไว้ดูครับแบบนี้หายากแล้วขายได้ครับผมรับซื้อจริงฮะมาครับมา นี่ครับนี่คือเหรียญ5บาทครับมาครับมาครับใครที่อยากรู้ครับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ5บาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9แต่มีราคาถึงเหรียญละผมรับซื้อนะครับเหรียญละ 200,000 บาทใครมีผมยินดีรับซื้อครับมาครับท่านใดอยากรู้ครับว่าเหรียญ5บาทที่ผมประกาศรับซื้อในราคา 200,000 บาทมันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรรบกวนกด1กด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่นะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดีปีใหม่ FC ทั้ง 4,000 ท่านนะครับมาครับพี่วันขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับพี่เฮียเฮงเฮงครับขอบพระคุณครับเฮงเฮงทุกท่านเนาะใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับมีคนบอกว่าเข้าไลน์ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอาเนี่ยสแกน ID ไลน์ตามหน้าจอเลยใช้กล้องของโทรศัพท์ของท่านนะครับสแกน ID ไลน์ตามหน้าจอเลยนี่เข้าได้นี่ผมสแกนมาปุ๊บก็เข้าได้นี่ครับพอเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้เลยส่งรูป ส่งรูปของทุกท่านมาครับมาครับนี่ฮะสวัสดีทุกท่านครับ เหรียญ5บาทแบบกลมเอาไหมต้องดูนะครับค่อยๆดูนะสังเกตตามแบบที่ผมบอกย้ำให้อีกหนึ่งรอบนะครับถ้าใครมีเหรียญ5บาทแบบนี้ครับ รับแต่ปี40และปี46เท่านั้นปีอื่นยังไม่มีราคานะฟังดีนะครับเหรียญ5บาทรุ่นนี้มีราคาเฉพาะปี40และปี46นะปีอื่นยังไม่รับนะครับไม่มีดราม่านะบอกก่อนนะครับไม่มีดราม่านะมา นี่ มาครับมาครับนี่คือเหรียญ5บาทครับนี่คือเหรียญ5บาท9เหลี่ยมครับเป็นเหรียญ5บาทตราครุฑครับเหรียญนี้ฮะเพื่อนๆดูนะครับเหรียญรุ่นนี้ผลิตเป็นจำนวนหลายหลายร้อยล้านเหรียญแต่ได้ยกเลิกใช้เนื่องจากพบการปลอมแปลงมากฟังดีๆนะครับมีคนบอกพระเศียรเล็กน่าจะมีราคาอันนี้แพงกว่าพระเศียรเล็กอีกครับพระเศียรเล็กราคารับซื้ออยู่ประมาณ 20,000 บาทสำหรับเหรียญ5แต่เหรียญนี้ครับแพงกว่าเหรียญ5บาทครุฑพระเศียรเล็กอีกดูนะฮะดูนะครับค่อยๆดูนะเหรียญแบบนี้หายากมากๆถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานของเหรียญฟังดีๆนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานของเหรียญดูนะฮะนี่คือเหรียญ5บาทครุฑเก้าเหลี่ยมครับแบบธรรมดาแบบที่เราพบเจอกันได้ทั่วไปครับดูนะฮะนี่แบบนี้คือแบบครุฑธรรมดาซึ่งรุ่นนี้ปลอมเยอะมากๆปลอมเยอะมากๆครับแบบนี้นะฮะใครมีสภาพสวยเนี่ยราคาอยู่ประมาณอันหนึ่ง100ถึงเหรียญละ200บาท ค่อยๆดูนะครับ capture ครับ capture ไว้ดูครับใคร capture แล้วกด5กดหัวใจมาครับ capture ครับนี่คือรุ่นแรกไม่ใช่นี่คือรุ่นแบบธรรมดา capture ครับที่ผมต้องให้ capture ทุกท่านจะได้เอาไว้เปรียบเทียบครับ capture ครับนี่คือรุ่นธรรมดาครับ capture แล้วกด5กดหัวใจรัวๆมาครับมาครับอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญ5บาทครับที่ทุกคนเรียกว่าเหรียญ5บาทครุฑพระเศียรเล็กฟังดีๆนะครับใครมีเหรียญ5บาทแบบนี้ ผมรับซื้อครับฟังดีๆนะใครมี5บาทเศียรเล็กแบบนี้ผมรับซื้อนะครับนี่คือเหรียญ5บาทพระเศียรเล็กแบบครุฑนะฟังดีๆนะครับพระเศียรเล็กแบบครุฑเก้าเหลี่ยมนะไม่ใช่พระเศียรเล็กแบบกลมนะครับดูนะ5เศียรพระเศียรเล็กแบบครุฑแบบ พระเศียรเล็กแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ 20,000 บาทดูนะพระเศียรจะเล็กนะพระเศียรจะเล็กกว่าแบบธรรมดาเพื่อนๆดูครับเดี๋ยวผมให้ย่อให้เพื่อนๆดูพระเศียรเนี่ยจะเล็กกว่าแบบธรรมดาเพื่อนๆเห็นไหมครับแบบธรรมดาแบบนี้ราคาหลักร้อยแบบนี้หลักหมื่นครับพระเศียรจะเล็กกว่าธรรมดาพอพลิกกลับมาที่ด้านหลังครับ รูปครุฑเพื่อนๆดูนะครับรูปครุฑก็จะเล็กกว่าเหรียญธรรมดาเขาถึงเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญ5บาทครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑเล็กพระเศียรเล็กครับ5บาทเก้าเหลี่ยมพระเศียรเล็กครับดูนะครับแบบนี้อันนึงผมรับซื้อ 20,000 แบบนี้รับซื้ออันนึงหลักร้อยมาครับเรามาถึงพระเอกกันครับเรามาถึงพระเอกกันครับนี่คือเหรียญ5บาทครับมาครับมาครับนี่คือเหรียญ5บาทที่ ผมประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ 200,000 บา ทใครมีตามนี้นะเอามาขายฟังดีๆนะครับเหรียญที่ผมกำลังจะเอาให้ทุกท่านดูผมไม่ได้ขายใครมีเอามาขายผมครับเดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่าโอ๊ยไอ้แบงค์มึงมาปั่นราคาอีกแล้วปีใหม่มึงเอาตั้งแต่ EP แรกเลยปั่นราคาหลอกลวงใครที่คิดแบบนี้นะครับรบกวนเลื่อนฟีดออกจากการไลฟ์สดของผมไปสวัสดี FC ทั้ง 4,000 ท่านครับนี่ฮะนี่วันนี้ FC หนาแน่นครับ FC ของผมวันนี้มาดู 3,900 ครับถึง 4,000 ท่านครับมาครับ สวัสดีพี่รัตติยานะครับติดตามดูบ่อยแต่ไม่ค่อยได้มาเม้นชอบมากค่ะขอบพระคุณนะครับพี่รัตติยาครับมาครับมาเรามาดูนี่กันดีกว่านี่คือเหรียญ5บาทครับ มาเรามาดูนี่กันดีกว่านี่คือเหรียญ5บาทครับที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9เพื่อนๆดูครับ ผมจะไม่พูดอะไรนะเพื่อนๆดูก่อนเพื่อนๆดูแล้วค่อยสังเกตครับเหรียญทางด้านซ้ายมือฟังดีครับเหรียญทางด้านซ้ายมือเป็นเหรียญ5บาทที่ผมประกาศรับซื้อ5บาทแลก 200,000 เหรียญทางด้านขวามือฟังดีนะครับเหรียญทางด้านขวามือขายได้อันหนึ่งประมาณ100บาทฟังดีๆนะไม่ย้ำนะไม่สับสนนะครับไม่สับสนนะมาเรามาขึ้นมือดูกันดีกว่าเหรียญทางด้านขวามือนะครับเป็นเหรียญ5บาท9เหลี่ยมฟังดีๆนะครับเป็นเหรียญ5บาท9เหลี่ยมแบบธรรมดา แบบธรรมดาราคาหลักร้อยแต่เหรียญทางด้านซ้ายมือครับเป็นเหรียญ5บาท9เหลี่ยมแบบรองพิมพ์ฟังดีนะครับเป็นเหรียญ5บาท9เหลี่ยมแบบรองพิมพ์ซึ่งโดยปกติ พบได้น้อยมากๆฟังดีนะครับโดยปกติพบได้น้อยมากๆใครที่มีเหรียญ5บาท9เหลี่ยมนะครับดูนะสังเกตตามแบบที่ผมบอกนะครับนี่คือด้านหน้าครับ capture ครับ แบบนี้หายากผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ200,000ไม่ซื้อลูกหมา มาใครมีแบบนี้นะครับสภาพสวยมาขายผมอันละ200,000ไม่ซื้อลูกหมาครับ ไม่ซื้อลูกหมาไม่ซื้ออยู่ไม่ได้นะครับร้านผมมีร้านรวงเป็นหลักแหล่งนะนี่ครับเหมือนผมจะมีค่อยๆดูครับค่อยๆดูสังเกตดูนะครับนี่คือด้านหน้าครับมาเรามาเปรียบเทียบด้านหน้ากันครับด้านหน้าเนี่ยลักษณะเนี่ยมีเหลี่ยมเหมือนกันเพื่อนๆดูนะครับด้านหน้ามีเหลี่ยมเหมือนกันคำว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็รัชกาลที่9เหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่แบบของพระเศียรฟังดีๆนะครับต่างตรงที่แบบของพระเศียรไม่ใช่แบบนี้จะขายได้แบบนี้ถึงขายได้นะครับย้ำนะเหรียญทางด้านซ้ายมือคือเหรียญที่มีราคาผมรับซื้อ 200,000 บาทขวามือราคาอันหนึ่งประมาณ100บาทครับ capture ครับนี่คือด้านหน้าครับ capture ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อครับ capture ครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับใครกดหัวใจรัวๆขอให้ทุกท่านพบเจอเหรียญแบบที่ผมกำลังตามหานะครับ มาครับมาครับนี่คือเหรียญ5บาทครับด้านหน้าครับไปครับไปครับนี่คือด้านหลังครับนี่คือด้านหลังของเหรียญ5บาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9ครับดูนะฮะเหรียญแบบธรรมดา จะเป็นตราครุฑเพื่อนๆดูนะครับเก้าเหลี่ยมเหมือนกันออกใช้ในวาระเดียวกันปีเดียวกันแต่เหรียญซ้ายมือเป็นเหรียญรองพิมพ์เหรียญด้านขวามือเป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายกันแบบปกติฟังดีๆครับเป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายแบบปกติฮะดูนะครับเหรียญทางด้านซ้ายมือถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมแบบ JD เหรียญแบบนี้เขาเรียกแบบ JD เหรียญเก้าเหลี่ยมแบบ JD แบบนี้มีราคาถ้าใครหยิบขึ้นมาแล้วเป็นเหรียญ5บาทเก้าเหลี่ยมแบบเป็นครุฑแบบนี้ ยังไม่มีราคานะครับฟังดีนะแบบนี้มีราคาแบบนี้ยังไม่มีราคาแบบนี้เป็นเหรียญรองพิมพ์ที่สร้างขึ้นผลิตขึ้นเป็นจำนวนน้อยมากๆครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับ capture ครับแบบนี้หายากและขายได้จริงครับใครมีนะครับ5บาทรับซื้อ 200,000 บาทนะครับมันกี่เท่าเนี่ยโห 50,000 40,000 เท่าจากราคาหน้าเหรียญพุ่งสูงขึ้นถึง 40,000 เท่าครับนี่ฮะนี่คือเหรียญเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันเหรียญเดียวๆแบบชัดๆใครมีแบบนี้นะครับรับซื้อนะ1เหรียญ 200,000 5 บาทแลก 200,000 ครับนี่ฮะเป็นเหรียญ5บาท9เหลี่ยมนะครับดูนะคำว่ารัฐบาลไทยมี JD อยู่ตรงนี้พลิกกลับมาที่ด้านหลังนะครับเป็นเหรียญ5 9เหลี่ยมแล้วเป็นพระเศียรแบบนี้มีราคาผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ 200,000 บาทเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญ5บาทที่ผมเพิ่งซื้อมาแล้วนำมาให้เพื่อนๆได้ดูในวันนี้ว่าใครมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะ5บาทแลก 200,000 บาทสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนมาประเมินราคาของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวลายมันเยอะมากๆมันตอบไม่ทันจริงๆครับอย่าลืมนะใครมีของเก่านะครับช่วงเก็บบ้านปีใหม่นะเจอของเก่าพวกนี้นะครับถ้วยชามกระเบื้องพวกนี้นะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขายสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหาง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านมาได้เลยครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยกราบขอบคุณบรรดามิตรรักแฟนเพจของผมช่องทาง YouTube และ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ให้การสนับสนุนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆทำไลฟ์สดดีๆในทุกๆเช้านะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง 4,200 ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ